สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ใน EP นี้นะครับเราจะมาดูนะครับความสำคัญนะครับในการที่จะโหลดนะครับของ backswing นะครับว่าอะไรที่มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะขาดจากส่วนนี้ไปเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะสร้างที่เหลือได้เลยนะครับแล้วก็เป็น part หนึ่งของสิ่งที่นักกอล์ฟชอบพูดกันมากมายเกี่ยวกับ ground reaction force นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดจุดเริ่มต้นนะครับของ ground reaction force นะครับซึ่งมันอาจจะไม่เซ็กซี่นะครับไม่มีดันไม่มีกระโดดไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดขาดสิ่งนี้ไปที่เหลือนะครับเป็นเรื่องแค่เป็นเรื่องพูดกันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรียนรู้ที่จะโหลดนะครับและใช้เท้าหลังนะครับหรือเท้าขวาสำหรับนักกอล์ฟถนัดขวานะครับเป็น key สำคัญนะครับพระเอกสำคัญของเราก็คือเท้าขวานะครับแต่จริงๆแล้วสาเหตุหนึ่งที่นักกอล์ฟจำนวนมากมีปัญหาโหลดนะครับเนื่องจากว่า เรื่องของการเป็นนักกีฬานะครับนักกีฬาที่ดีก็มีเท้าที่ดีนะครับมีข้อเท้าที่ดีมีเข่าที่ดีมีข้อสะโพกที่ยืดหยุ่นมีก้นขวาที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นนักกอล์ฟในทีวีร่างกายเขาแข็งแรงมากเขาก็จะโหลดได้ดีโหลดได้ไกลนะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราท่านๆนะครับจะโหลดแล้วก็ตีลูกดีขึ้นไม่ได้นะครับตราบใดถ้าเราเข้าใจนะครับการทำงานนะครับโดยเฉพาะการทำงานของเท้าขวานะครับ เวลาเราโหลดเท้าขวาเนี่ยนะครับ เท้า จริงๆแล้วถ้าผมยืนอยู่บน น้ำแข็งนะครับแล้วผมพยายามจะโหลดเท้าขวา เท้าขวาของผมก็จะทำงานลักษณะตามไปกับสะโพกนะครับและนี่คือลักษณะของเท้าขวาที่มันอยากจะทำงานนะครับแต่มันทำลักษณะนี้ไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดมันทำจริงๆเราก็ไม่มีแรงนะครับเช่นเดียวกับการเปิดขวดน้ำนะครับ ถ้าผมจะเคลื่อนขวดน้ำไปตลอดเวลาผมไม่มีวันจะได้กินน้ำขวดนี้นะครับผมต้องจับขวดน้ำให้อยู่กับที่แล้วผมก็ สามารถที่จะเปิดขวดมาได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราอยากจะสร้างแรงเหนี่ยวนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องให้เท้านะครับอยู่กับที่นะครับแต่คีย์สำคัญนะครับมันอยู่กับที่ก็จริง แต่มันมีการเคลื่อนแรงในทิศทางที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่อยู่กับที่และแค่กลัวมันไปพลิกไปพลิกมาอย่าลืมว่ามันอยากจะทำงานลักษณะแบบนี้นะครับปล่อยให้แรงมันเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ความที่มันติดอยู่กับพื้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็จะโหลดสะโพกหรือโหลดร่างกายด้านขวาได้ดีกว่าอย่าลืมใน episode ก่อนหน้านี้นะครับ recentering เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเราไม่โหลดนะครับและโหลดเท้าขวาเกิดจากความเข้าใจว่าเท้าขวาจะทำงานแบบนี้เราให้มันอยู่กับที่ เรารู้สึกว่ามันอยากจะเคลื่อนไปแบบนี้แต่เรายึดมันไว้เราสามารถที่จะโหลดทุกอย่างได้ดีกว่านะครับผมมีแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับใช้อุปกรณ์ที่ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟทุกคนมีนะครับก็คือพรมเช็ดเท้านะครับ แบบฝึกหัดนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ คนที่คิดแบบฝึกหัดนี้คือจอห์นอีสแมนนะครับ ซึ่งผมจะมีอินสตาแกรมของเขาอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นครูสอนกอล์ฟที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับ ลองติดตามเขาดูนะครับ เข้ามายืนจดลูกนะครับ แล้วก็ให้รู้สึกว่าพรมเช็ดเท้าของท่านนะครับ มีรอย ย่นย่นหรือ slack เล็กน้อยแบบนี้นะครับ จากนี้เข้ามาจดลูกนะครับ อีกครั้งนะครับ เท้าขวาของเราต้องการทำงานแบบนี้นะครับ move แรกที่ key สำคัญที่สุดนะครับ เราไม่สามารถที่จะโหลดได้ ถ้าเราไม่มี shift pressure มาทางด้านขวาก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มจาก pressure อยู่ซ้าย เรา shift มาทางขวา ตอนนี้ผมมีแล้วนะครับ น้ำมันผมเต็มแล้ว ผมติดเบรกแล้ว แล้วผมจะเริ่มที่จะเบรกมันนะครับ ความพยายามของผมก็คือพยายามจะดึงผ้าให้ตึงนะครับ ทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่มีความพยายามที่ขยับผ้าให้ตึงนะครับ ซึ่งมันจะขยับไม่ได้มากเนื่องจากผมให้มันอยู่กับที่ จากนี้ผมรู้สึกได้มากๆเลยนะครับ ว่าสะโพกผมก้นผมเข่าผมโหลดได้อย่างเต็มที่ถ้าเกิดนักกอล์ฟสังเกตดูนะครับ มันก็จะเริ่มที่จะล้น แล้วก็สร้าง recentering ในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่ให้เท้าขวานะครับ อยู่กับที่ แต่เข้าใจว่ามันอยากจะเคลื่อนที่ไปด้านนี้ จะช่วยท่านนักกอล์ฟโหลดได้ดีขึ้น รู้สึกก็พยายามจะดึงนะครับผ้าขนหนูให้เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเกิดท่านยืนอยู่บนพื้นปาเก้ผ้าขนหนูก็จะเคลื่อนมากกว่านี้นะครับ shift นะครับ เท้าอยากไปอย่างนี้ ยืดมันไว้นะครับ แต่รู้สึกว่าแรงจะไปในลักษณะด้านนั้น แต่ถ้ารู้สึกถึงความเกลียวความแน่นนะครับ ที่เกิดขึ้นได้แล้วหลังจากนี้มันจะนำไปสู่สวิงที่มีแรงนะครับ มีแนวไม้มีทุกอย่างที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับและนี่คือเรื่องง่าย ๆ ที่จะเข้าใจนะครับว่าเท้าขวากับเท้าหลังของเราโหลดยังไง มีผลยังไงกับข้อสะโพกของเรา มีผลยังไงกับร่างกายด้านบนของเราและนี่คือ ground reaction force นะครับที่เราควรจะพูดถึงกันนะครับ อาจจะไม่เซ็กซี่แต่ช่วยท่านนักกอล์ฟเป็นนักกอล์ฟที่ดีขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนนะครับยังขาดความเข้าใจนะครับหรืออยากจะรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับหรืออยากจะเรียนกอล์ฟกับผมเป็นการส่วนตัว สามารถติดต่อมาได้ Line ID ด้านล่างที่ได้นะครับ ขอขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับและนี่คือรายการ 15 Club สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น 2 ธนยาพลาซ่าและที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระราม 2 ครับ